มันก็พูดยากนะครับว่าจะมีมา
ใช่มันมามา
ส่วนมากป้าทำทำตุนไว้ไหมครับ
ทำเช้าทำให้ไม่ได้อยู่ไม่ใหม่ค่ะ
เมี่ยงคำสูตรโบราณแม่นะพี่ใหญ่
แม่พยอม
แม่พยองผมบอกแม่พยอม
มา
ให้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ใหญ่ทางพร้าวครับ
เอ็มไม่อ่อนพี่
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
ร้านอะไรพี่ใหญ่
ซอย ซอย อ.บ.ต. 15ก่อน
อ๋อเหรอ
เราวันนี้เรามากินเมี่ยงคำครับแม่พยอมครับ เมื่อก่อนขายอยู่ที่ตลาดพลูครับ ขายมานานมากแล้ว
มี นานอยู่
ป้าเขาอายุน้อยเองอายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบเลยนะครับ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามแล้วนะครับ วันนี้เรามาชิมเมี่ยงคำโบราณ โบราณนี่หมายถึงว่าคนทำหรือว่าเมี่ยงคำเดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม
เมี่ยงคำค่ะโบราณคนยังไม่โบราณ
เมี่ยงคำโบราณ โอเคครับผม
นี่
วราพรนะ
สั่งมากี่ไม้พี่ใหญ่
สั่งไปเบาๆห้าไม้ก่อนครับ
ค่ะ
นี่ทำทีละคำเลยนะครับ
นี่
เมื่อวานเลย
ทำดีคำ
ปั้นกันทีละคำใช้มือทำทุกอันไม่มีเครื่องมือเลยนะครับ
พี่ใหญ่ ขายไงพี่ใหญ่คำสิบบาทเหรอ
นี่มาชิมมา
พี่ใหญ่คำขายไม้สิบบาทเหรอ
ไม้ละสิบบาทมีสามชิ้นครับผม
ไม้สิบบาท
อ๋อ
อ่ะไม่ไม่ถ่ายตอนอ้ำหมดเลยพี่ใหญ่รีบโซยไปแล้วอ่ะ
ก็อวยมึงถ่ายไปเหรอเดี๋ยวก็มาอีก
อันนี้เสร็จแล้วครับ
ดีแล้วโฆษณาเลย
โคนาเลยฮะ
เนี่ยเขากินเป็นคำหนึ่งแล้วแซ่บก่อนแซ่บ
น้องมันทำรีวิวร้านอยู่ครับป้า มันผ่านผมหลายรอบแล้ว
ผมกินป้าแล้วรอบหนึ่ง
อันนี้ถุงละยี่สิบ
แล้วเลยว่าชวนผมมากิน
ค่ะ
เอ๊ะคุยหมดแล้ว เย็นไหมอ่ะ
ป้าที่ขายตอนแรกขายตลาดภู
มีน้ำอะไร
ใช่
ตลาดห้วยภู
ตลาดพล
ตลาดภู
อ๋อ
ู
วงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่เขาขายหมี่ผัดหมี่มา
มาตู นี่อะไรอ่ะ
ตั้งแต่จำความได้ก็
อันนี้อะไร
ขายมาตลอด ตอนนี้ก็เลยมาขายหน้าบ้าน
เพราะว่า
ขายวัน
ตอนนั้นอยู่ตลาดภูแล้วเพิ่ง
ไม่เยอะวันหนึ่งพัน
เอาไปแช่ตู้เย็นได้เนาะ
ย้ายมา
ขายได้ไม่เยอะเนี่ยตั้งแต่
อ๋อ
ย้ายมา
มีโควิดไง
ก่อนปีห้าสี่
อ๋อ
ย้ายมาก็ได้รับน้ำเลย
นี่อะไรอ๋อลำไยอ่ะเอาทุกเอาทุกอย่างเลยอ่ะ
น้ำท่วม
น้ำท่วม
ดอกไม้มีนี่มาตูมเหรอเอาขวดเดียว
นะทำทีละคำ
อันนี้สูตรสูตรนี้เป็นสูตรลับของเขานะพี่ใหญ่แต่มันมันจะเป็นน้ำเนี่ยพี่
เนี่ย ลำไย มี อะไรอีกอ่ะ
ไม่ก็เป็นคั่วมะพร้าวคั่วกับ
อันนี้ใบเตย
แต่แต่ที่เราเคยเห็นนะมันจะเป็นน้ำเลยหยอดอะไรใช่ไหม
อ๋อถ้าเป็นเป็นคำเป็นคำ
เป็นน้ำหยอดก็มี
ใช่แต่
มันก็ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าน้ำหยอดมันก็ต้องเป็นนั่น
อย่างนี้อ๋อ
อันนี้อะไร
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ใหญ่
นี่เสร็จแล้วนี่หนึ่งอันนะครับ
ถ้าถ้าถ้าน้ำหยอด
ว้าวว้าวว้าว
ถ้าน้ำหยอดอะมันก็จะกินกับไอ้มะพร้าวหั่น
อ๋อ
แต่วันนี้มันหมดไปแล้วนะคะ
มะพร้าวคั่วไง
ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อเป็นชุดก็มีใช่ไหมครับ
ค่ะ มันหมด
ขวดนึงร้อยหนึ่ง
เสียงดังปะเนี่ย
อะไร
รถอะเสียงดัง
ขอบคุณนะคะ
ผมจะซื้อนี่น้องเขาบอกว่า
คิวยาวห้าห้าไม้เองค่ะ
อ่าต้องรอไง
ต้องยืนรอประมาณสิบห้านาทีพี่
ต้องรอโอ้ขายดีนะเนี่ย
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีน่าจะสามสิบนาที
วันไหนมาต้องโทรมาจองก่อน
มีเบอร์โทรนะครับติดอยู่หน้าร้าน
จ้า มีเบอร์โทร
ไหนพี่ใหญ่ไหน
มีเบอร์ไหมอ่ะ
คะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงก็เบอร์คุณวราพรเมื่อกี้อะ
ไหนพี่
ใช่
นี่ไง
ใช่ไหม
อันนี้เหรอครับเบอร์โทรเบอร์เบอร์โทรนี้เหรอ
เนี่ย
ใช
เดี๋ยวผมเป็นคุณวราพร
่
ไม่ใช่
แล้วร้านเมี่ยงคำเลย
นี่ไงเบอร์โทรอ่ะ
นี่นี่นี่
โอ้ทางน่ากินเลยเนี่ย
เนี่ยอ่างกลางของเขา
ใหญ่โทรเลยพี่
เอาลอง แล้วนี่ก็ทำเองเหรอ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยโฮ
อ่ะ
handmade ร้อยหนึ่งอ๋อ homemade
น้ำบัตร
ร้อยหนึ่งพอดีนะ
นำบัตร
ขอบคุณ
นี่อยากรู้ก็มากินเองครับ
นามบัตรครับมีนามบัตร
ไม่ผมไปกินที่บ้านไง
บอกเลยพี่ใหญ่ว่าไงพี่
อร่อยมาก เป็นเมี่ยงคำโบราณ
ต่อไปป้าขายมุกแบบว่า
ไม่ทันป้าเขาทำกัน
ไม่ทันหนักกว่าเดิม
ป้าเขาทำตามนั้นบอกแล้วว่าขายไม่เยอะวันหนึ่ง
ขายน้อย
พันสี่ห้าพันพอแล้วเลิก
อืมอืม
อุ้ยไม่ถึงหรอกรวยตายเลย
ป้าขายวันละกี่ไม้นะ
วันละ
ขาย
ร้อยไม้
ร้อยไม้ละไม้
ได้วันหนึ่งบางทีก็ได้ร้อยไม้บางทีก็ไม่ถึง
ใครมาช้าอดนะครับผม ต่อคิวแบบเนี้ย รอ
ขายได้เป็นกระปุกเนี่ยได้สักพันหนึ่งก็หรูแล้ว
ห่อมือ เสียวเสียวกดที่บ่ายเลย แต่จริงมันมีมีซอยที่จอดนะพี่
เพื่ออะไร
เวลามาไงกลัวไม่มีที่จอดเนี้ย ข้างทางเนี่ย
เข้าเข้าข้างในซอยได้นะคะ
เขา เข้าในซอยได้เลย
จอดได้
นี่ซอยอะไรพี่ใหญ่
ร้านนี้ตัดผมนะคะไปไฮไลท์
ซอยอบตสิบห้า
ไฮไลท์ผมหน่อย
เออตัดผมได้ด้วย
น่ะ
เออมีร้านมีร้านตัดผมด้วยพี่ใหญ่ไปตัดปะ
เดินเข้าไปหน่อยสิคะ
ผมก็ต้องตัดเนี่ยผมผมผมยาวเนี่ย
นี่ไงไปดิ ลุงลุงอยู่ในบ้านนะครับ ตัดผมอยู่ป่ะเออไปดิเอ็มตัดผมป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไปแมคโครแต่ให้ไปดูร้านเฉยๆ
เออ
ร้านอะครับ
ให้ไปดูร้านตัดผมเฉยๆ
ตรงร้านป่ะ
นี่กี่บาทเลยกี่บาทเลยพี่
ได้แล้ว สามคำสิบบาท สามไม้ ไม้เดียวดิ นี่ไม้ไม้ไม้
กี่คำไหมพี่
สามคำก็แล้วแต่มึงกินอันหนึ่งสองคำก็ได้
ได้เหรอพี่
ลองดู <laughs> เข้าตรง
มาทางคอมาพี่
มันคือเมี่ยงคำที่เขาทำให้มึงกินได้แล้ว มาถึงก็กินได้เลย ไม่ต้องเตรียมอะไร ข้างในก็เป็นบ้านของเขาครับ เป็นร้านตัดผมโอ้ร้าน open air ด้วย อืม
เฮ้ยอร่อยอ่ะพี่ใหญ่
อร่อยอร่อย
เปรี้ยวๆมะนาวแบบแต่อันนั้นมันไม่หวานเกินนะพี่ใหญ่
มันคือ คือเขาคลุกทุกอย่างมาอยู่ในคำเดียวแล้วอะครับ คือเราไม่ต้องมาทีละอย่างทีละอย่าง
ลงตัว
อืม
ต้องมากินแล้วครับ
ใช่ครับผมว่าอร่อย
เนี่ยแต่แต่ผมรอพี่ใหญ่
ได้มีข้างในมีซอยร้านตัดตัดผมนะครับ
เห็นครับพี่ดิพี่
เฮ้ยตัดผมชายนะครับ หมายถึงว่าผู้ชายตัดนะ
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรพี่ใหญ่อย่างเงี้ย open air พี่
open air
คืออะไรพี่ใหญ่แปล
ไม่มีแอร์
นี่เราต้องไลน์ก่อนไหมพี่ใหญ่
หืมโอเค ก็ อ.บ.ต สิบห้าครับ เมี่ยงคำป้าพยอมครับ สูตรโบราณ
โบราณจริงครับ
ตลาดพลูครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามผมใน YouTube Biaon ด้วยนะครับ กับ
แล้วเพจ
กับคุณเอ็ม Biaon นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับเต็มปอกกับครูสวัสดีครับผม
นี่ครับผม อืมพริกเขาปลูกเองปลาพูเขาปลูกเอง
นี่ยัง.